โรงพยาบาลเปาโลครับ อยู่ข้างหน้า หักมาจากยูเทิร์น เป็นล็อกเล็กนะครับผม หนักพอได้อยู่เหมือนกัน พาวกี้หักครับผม ตอนนี้ก็ประกอบแล้วนะครับผม เพลาหัก ไม่ค่อยเจอนะครับ เพลาหักลึกเข้ามาอย่างเงี้ย น้อยคันนะครับ ส่วนใหญ่จะหักหักคอหรือไม่ก็เหลื่อมมานิดเดียว หักอันนี้หักเข้าแบบแบบ เหมือนเพลากรอบ เอ่อ เกิดถ้าอย่างนี้ก็คือเมื่อกี้ที่คุยกับ ลูกพี่นะครับผมว่า เคยทำกันเองแล้วใช้ไฟนะครับไม่มีไฮดรอลิกยิงใช้ไฟเจาะแล้วก็ตีออก พอตีออกเสร็จ ประกอบเสร็จวิ่งเลยครับเจอฝนด้วย ก็น่าจะกรอบ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เพลาหักเร็วขึ้นนะครับผมถ้ามันร้อนมากแล้วเจอน้ำทันทีเนี่ยมันเหมือนเหล็กมันคืนสภาพ เพราะว่าเหล็กพวกนี้ ถึงจะเป็นเกรดธรรมดาเขาก็ชุบแข็งมานะครับ เกรดธรรมดาก็ชุบแข็งเกรดดีก็ชุบแข็ง ก็คือเขาชุบด้านนอกและด้านในตัวเหล็กแกนเหล็กจะต้องมีความแกร่งเป็นกึ่งกึ่งสปริงมีความยืด ยืดหยุ่น ไม่แข็งมากเกินไปนะครับเหล็กพวกนี้แข็งมากเกินไปก็ไม่ได้ต้องมีความเหนียว ยืดหยุ่นนิดหน่อยเพราะว่ามันรับน้ำหนัก มีแรงกดนะครับ ทื่อๆไปบางทีก็ร้าวหักเลย ดื้อๆเหมือนกัน อันนี้ก็ ประกอบก็ใกล้เสร็จแล้วครับเอ่อพาวมุกี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายนะครับว่าเร่งเร่งรถหนักด้วยรีบช่วยกันนะครับ ขึ้นไม่แรงเสร็จก็ยิงเพลา คันนี้ก็ไม่ได้ยิงเพลานะครับก็ อย่างที่ว่าเห็นบอกว่าเจาะด้วยไฟแก๊สนะครับก็เลยดู แท่น ออกมาแนวจะหลวมนิดหน่อยนะครับช่างก็เลยใช้เหล็กอ่าซับ เสริมให้ให้พอสมควรนะครับเท่าที่จะเสริมได้นะครับใส่หนามากก็ไม่ได้ ก็กึ่งๆครับค่อนข้างจะพอดีพอดี อ่าโอเคครับผม ตุ๊กตาแบบไหนอยู่นี่ สงสัยจะเป็น เอ่อตุ๊กตาฟูเขาเรียกอะไรฮีโน่ฟูโซ มีอยู่รุ่นหนึ่งครับเพราะจะเรียกเป็น ฟูโซ แต่ว่าใช้ตุ๊กตาคล้ายๆแต่ไม่เหมือนตาทีเดียวนะครับใกล้ใกล้เคียงกัน ปกติฝา ฝาจะเป็นแบบฝาคู่บน แล้วก็ล่างอันนี้ล้อมเหมือนฟูโซ เหมือนมิตซูฟูโซนะครับสาแหรกใช้แบบเดียวกัน มาถึงเอ่อ เริ่มงานก็เกือบเกือบบ่ายสามนะครับนิดหน่อยบ่ายสามแล้วขึ้นแม่แรงเสร็จแล้วนะครับ รถเบาแต่พื้นไม่ค่อยมั่นใจครับก็เลย ขึ้นคู่หลังยั้งเอาไว้หน่อยนึง แล้วมันเตี้ยด้วยก็ต้องขึ้นหลังก่อนแล้วก็มาขึ้นหน้าครับ ฝาเหมือนจัมโบ้ แต่ตัวตุ๊กตาไม่เหมือนใน ตุ๊กตาอีซูซุทั่วไปนะครับ จระบีอัดดีอยู่ ดูจากแกนเพลานะครับน่าจะเป็นแกนเพลาจัมโบ้ทั่วไป แดดร้อนจังเลย ตอนนี้กำลัง เขี่ยจระบี เอาจระบีออกบ้างนะครับ จะได้ไม่เละมากจนเกินไป เพราะช่างเป็นแบบ เน้นงานไวครับบางทีก็ เลอะเลอะเทอะเทอะนิดนึง ที่ถามบอกเสร็จกี่โมงเดี๋ยวดูกันครับ ถ้าไม่มากไม่ไม้ไม่ยากเกินไปนะครับก็ ตีไปสักสองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงดีกว่า ถ้าไม่ยากเกินไปตีไปสามชั่วโมงก่อนนะครับพาโบกี้นะครับ รถเบา พอได้อยู่ครับ ค่อนข้างกว้างนิดนึงบางโคลนหายไปแล้ว ไม่มีบางโคลนครับวันนี้ ง่ายนิดนึงครับง่ายง่ายสำหรับช่างหน่อย ก็เดี๋ยว ดูครับเสร็จกี่โมงวันนี้ แท่นหลวมเยอะมากเลยนะครับ ขอนตีออกเลย ตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนบูชพาวกี้นะครับเพราะว่า ก็ มันสึกสึกพอสมควรแต่ไม่ได้มากมายนะครับแต่ก็สึกแต่ว่าปากปากบูชมันทะลักทั้งในทั้งนอก พอทะลักทั้งในทั้งนอกเนี่ยก็ พอทะลักในนอกนี่มันทำให้ เขาเรียก เวลาปรับอ่าเวลาปิดฝาปิดอะไรเนี่ยมันจะไปเข้าไปชนแหวนชนอะไรไปเรื่อย ทำให้มันมีปัญหาว่า ขันน็อตขันอะไรมันก็ไม่ดีนะครับ ทีนี้ ก็เลยต้องเจียทั้งนอกทั้งในนี่ข้างในมีรอยเจียนะครับข้างนอกนั้นเจียเสร็จแล้ว ร่องบูทมีนะครับแต่เวลาอัดจระบีแล้วมันอัดไม่ค่อยเข้า นิดนิดนะครับนิดนิด ตอนนี้ก็ช่วงปรับเพลาครับ เอ่อเกลียวหัวเพลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวน็อตหัวไปหมดแล้ว เปลี่ยนน็อตหัวเพลาใหม่นะครับ ลุล่องแหวนเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูลืมนะครับ ผมรีบในนี่เป็นนิดนึง ล่องแหวนมันเขาเรียกว่ามันจมโอ้โหจมตัวนี้จมเยอะเลย ใส่เจ็ดมิลไม่พอนะครับ ใส่เก้ามิลก็ยังไม่พอดีนะครับ ก็เลยต้องเป็นตัวหนาเก้ามิลสองตัวเลย ปกติคันหนึ่งอาจจะใช้ถ้าเป็น standard คือเจ็ดมิล อย่างมากเก้าถึงสิบสองพังว่าว่าเต็มที่แล้วคันนี้นี่ ต้องใส่รอยรอยแหวน มันจมไปประมาณประมาณเก้าน่าจะประมาณสิบมิลได้นะครับ ประมาณสิบมิลได้นะครับ ก็เลยใส่เป็นเก้าสองตัวครับ ยัง
เดี๋ยวต้องใส่แผ่นนะนั่งเนี่ยแผ่นวงกลมใหญ่ๆ
รวมนิดๆเดี๋ยวเดี๋ยวขนาดเก้ามิลสองตัวยังไม่อยู่ เมื่อกี้กะจะใส่สิบสองกับเจ็ดได้มิลหนึ่งนี่พอดี
นะฮะคือทำเอายังไง
แต่ก็หนืดๆนะนะกำลัง
ก็ลืมดื่มเลยครับ
ใส่แหวนใหญ่ไป ชิมใหญ่ใส่แผ่นนี้แผ่นเดียวพออ๋อก็เดี๋ยวมันไม่ได้ที่นะครับ ก็ต้องปรึกษาหารือกันนิดหน่อย ก็เดี๋ยวงั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนคู่บนไป
เปลี่ยนคู่บน
แล้วก็
แล้วก็ใส่
เอาหัวล็อกมา
น็อตหัวล็อก
อืมก็ save ได้หน่อย
ครับ
ก็ใส่แผ่นชิมแหวนแล้วนะครับ เดี๋ยวชิมแหวนให้ดูเป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่ครับชิมแหวนหน้าตาประมาณก็คือเหมือนแหวนกันจระบีไอแหวนแหวนรองเท้าทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเล็กกว่าแหวนตัวนั้น ก็คือ <laughs> ไม่เล็กตัวนี้ตัวนั้น คือเราจะมาลองที่ด้านหน้าของตัวบ่า ซึ่งไม่ให้มันโดนปากเพลา
มันเป็นเชิงฟูโซ่แล้วไม่ใช่เป็นชินจัมโบ้ครับ
อะไรอันนี้ฟูโซ่แต่แผ่นที่หยิบมานี่มันจัมโบ้นะอ๋อฟูโซ่หมดแต่ก็ใช้ก็ได้ โอเค ก็เนี่ยครับได้ละ แผ่นเดียวอยู่
นี่เหลือแค่สั้นเนี่ยครับ
อืม ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมตัวปรับหน้าเพลาเรียบร้อยอะไรเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้ก็ประกอบแล้วนะครับผมก็จบแล้ว อ่า จากนี้ก็น่าจะเหลือเวลา ไม่น่าเกินยี่สิบนาทีครับก็คงเสร็จครับ ก็ วันนี้มาอยู่ในโครงการถมดินนะครับของอ่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ด้านใน รั้วสามชั้นเลยเห็นบอกงี้ครับ ถนนสามสามชั้น อ๋ออันนี้ชั้นกลางนะครับ ชั้นนอกผมยังมองยังไม่เห็นถนนเลย ลิบๆเลยครับ แล้วก็ชั้นในก็อยู่ด้านในไกลฮะลึก เมื่อกี้ขับเข้าไปเห็นถนนด้านในเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เข้าไปถึงโน่นนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ มีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยครับ